Happy New Year ครอบครัวไบร์ทและครอบครัว True นะครับสำหรับปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับใครที่ตั้งเป้าอะไรไว้ในปีนี้ก็ขอให้ทำทุกอย่างได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้เลยนะครับสำหรับปีที่แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ปีนี้เริ่มต้นใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจอสิ่งดีๆครับ
สวัสดีครับ พวกเราวง ActArt นะครับ ก็สำหรับปีหน้านะครับ ปีฉลูนะครับ ขอให้ชีวิตทุกคนหรูหราขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผม โชคดีปีฉลูครับ
ครับ สวัสดีครับผมพวกเรา 7 Day Crazy ครับผมจากข้าวสาร Entertainment นะครับ ผมโบ๊ทร้องนำครับ
ผมไอซ์เล่นเบสครับ
ผมโต้งกีตาร์ครับ
ผมจอห์นตีกลองครับ
ครับผมก็ขอพวกเรา 7 Day Crazy เนี่ยขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ปีต่อไปเนี้ยให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีแต่ เงินทองไหลมาเทมานะฮะคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาทุกสิ่งเลยครับผม
สวัสดีค่ะว่านวันวานนะคะ ก็ขออวยพรชาว TrueID นะคะ ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีนะคะ หลังจากที่แบบทุกคนอาจจะผ่านอะไรที่ค่อนข้างเลวร้ายมาแล้วนะคะ ปีต่อไปเนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ
ก็เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีปีที่สดใสนะคะ แล้วก็เป็นปีที่แข็งแรงมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สดชื่น ก็ติดตาม TrueID รวมไปถึงฝาก Flex Station ของพวกเราด้วยนะคะ จาก DJ Zen ค่ะ
ครับดีเจปะทศทศกัณฐ์นะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอบคุณดีเจเซนด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายไป ขอให้ใช้คำว่าทั้งโลกอะแบบเรื่องโควิดให้มันหายไป แล้วก็เศรษฐกิจดีๆขึ้น แล้วก็ขอให้สถานการณ์บ้านเมืองสงบสุข นะครับ ให้ทุกคนพบความสุขครับ
Happy New Year ค่ะ